นี่จะต้องหาอะไรปันปันยืนเหรอ เอาปันปันเป็นไงบ้างไงตั้งแต่เปิดต้นปีมา
ค่ะ อะไรนะ
ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง recap หน่อยสิสำหรับชีวิตปันปัน
โอ้ ชีวิต recap ช่วงนี้ดีค่ะ ชีวิตดีมากๆก็ถือว่าค่อนข้างลงตัว แล้วก็ทำงานค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็มีอะไรให้โฟกัสหลายอย่างเลย
เหมือนปีนี้จะกลับมาสู่วงการอีกครั้งในการทำงานที่แบบเราจะเห็นหน้าเห็นตาค่าตากันเรื่อย
มากขึ้นค่ะมากขึ้นใช่ก็เหมือนมีเวลามากขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำนู่นทำนี่มากขึ้น explore ตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักคนในวงการมากขึ้น แล้วก็มีผู้ใหญ่เรียกว่าผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้ค่อนข้างเยอะในปีนี้เลยก็ถือว่าโชคดีมากๆ
ๆทำไมตัดสินใจว่ากลับมาทำเริ่มกลับมาลุยงานการเพิ่มขึ้นอีกครั้ง
คือจริงๆแล้วว่าเหมือนกับว่าบทละครที่เข้ามาหรือว่างานที่เข้ามาเราค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรับที่อยากที่จะทำ
คือถือว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ fade แต่ว่าเราไม่ได้หยุดงานมาแต่แค่เรา fade ทำงานอย่างอื่น
ก็ไปทำธุรกิจบ้างไปหานู่นหานี่ทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมา <laughs> ยืนอยู่ในจุดที่เราทำสิ่งที่เราทำแล้วเราโอเคที่สุด
ตอนนี้ชีวิต work life balance ดีขึ้นไหมครับสำหรับปันปัน
work life balance ช่วงนี้ work balance สิค่ะโอเคก็คือบอกว่าช่วงนี้ถ่ายละครออกกองไงก็อาทิตย์ละ3-4 วันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีทำนู่นทำนี่ของตัวเองอะไรเงี้ยก็คือ7 วันอันตรายค่ะช่วงนี้หนูหาอะไรทำทุกวันตลอดเวลาเลยแน่นทุกวันเลยค่ะ
โฟกัสใหญ่ๆของชีวิตตอนนี้คือเรื่องอะไรครับปันปัน
ตอนนี้เลยนะคะเอาตรงๆเลยก็คือหนูถ่ายซีรีส์อยู่ตอนนี้ค่ะ ใช่ถ่ายซีรีส์อยู่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะกินเวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันอาทิตย์ละ4 วันแล้วก็ต้องไปต่างจังหวัดแล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างแบบโหดอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบลงแรงกับมัน ค่ะใช่
ความรักเป็นไงบ้างคะ
ความรักก็โอเคเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ปักหลักอะไรก็คือเรื่อยๆ
ทำไมใช้คำว่าเรื่อย
ก็เรื่อยๆหมายถึงว่ายังไม่ได้ปักหลักมีใครแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
ๆ ที่มีเลยแค่คุณคุยเหรอหรือยังไง
ประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าจะต้องมาเปิดอะไรมากยังไม่ได้อยากจะเปิดอะไรเท่าไหร่
เราพักเหรอหรือว่าเราพักโดยเราพักเรื่องความรักแบบไม่โฟกัสปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
ไม่ได้เกี่ยวว่าไม่โฟกัสเรียกว่าจะมาก็มาดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่หนูเลิกไปก็เกือบปีแล้วจริงๆก็นานแล้วนะคะ ใช่แล้วก็เรียกว่าให้มัน flow ไปตามธรรมชาติดีกว่าแล้วหนูก็พูดเลยว่าช่วงนี้หนูยุ่งจริงๆเดือน2 เดือนที่ผ่านมาคือแบบแน่นมากเลยค่ะ
mindset เรื่องความรักเปลี่ยนเลยไหมสำหรับปันปัน
เปลี่ยนเยอะมากเลย mindset ก็คือ เราแรกๆตอนที่เราเริ่มใหม่ๆอ่ะพูดเลยว่าพอเราโสดปุ๊บเราเหงาเราจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะพยายามที่จะแบบอยากจะโฟกัสเรื่องตรงนี้ทำไมมันเหงาจังทำไมเราไม่มีใครทำไมอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้ค่ะพอผ่านมาสักพักแล้วเหมือนว่าเราเริ่มรู้จักตัวเองเราเริ่มได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองกับเพื่อนกับคนรอบๆตัวมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเจอ balance ว่ามันไม่มีเราก็ไม่เป็นไร ได้ ฉันมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร
แปลว่าชีวิตโสดของเราคือ happy ชอบเลย
happy happy มากค่ะ work แบบ balance สุดๆ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะกับประเด็นที่เขา พูดคุยกันเรื่องดอกไม้ช่อโตว่าเขาสงสัยกันว่าเจ้าของเป็นของใครอะไรอย่างเงี้ย
ดอกไม้สวยไหมคะ
สวย
เออสวยมาก
ใหญ่ไหมคะ
มาก
ใหญ่มาก
เพราะงั้นมันก็เหมาะสมที่จะอยู่หน้า feed ของเราค่ะแล้วก็เอาดอกไม้มาถ่ายรูปลง
นะ
feed ค่ะ
เออมันเกิดมีการเชื่อมโยงไปถึงแบบอีกคนนึงซึ่งเขาก็ออกมาพูดแล้วก็คือคุณฟอสนั่นเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือวันก่อนวาเลนไทน์นะมีการไปถ่ายไปยิมกันแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกัน คนก็เลยอาจจะมาเชื่อมโยงสองคนว่าพอปันปันโสดพอฟอสโสดปุ๊บ
อืม
คนโสดสองคนอยู่ด้วยกันจะต้องจิ้นกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันมีข่าวนะมีอะไร
อืม อืมเพราะว่าเราก็ยืนยันว่าไม่ใช่ของฟอสแน่นอน
ไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆ
เรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหนนะ
ถือว่าก็รู้จักกันดีนะคะหมายถึงว่า hang out กันบ่อยแล้วก็คุยกันบ่อยหมายถึงว่าคุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วถูกคอกัน
อืม
ให้ปันปันมองกล้อง
ฮะ
เอาต่อเลย
อ๋อ คุยกันแล้วถูกคอกันค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
เราก็ยืนยันกับชาวเน็ตที่เขาสำหรับฟอสเขาก็บอกว่าประมาณว่าเออจินตนาการกันไปเองนู่นนี่นั่นเหมือนนิยมนิยายอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงกับบทสัมภาษณ์ของฟอสบ้างคะ
คือปันเข้าใจหรือว่าทุกคนอาจจะเชื่อมโยงกันได้ไงคะคนโสดสองคนอยู่ด้วยกันนะเนาะ
อืม อืม
ก็แบบจะมีการจับจิ้นกันอายุใกล้กันด้วยทำงานในวงการคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆใช่
เมื่อฟอสไม่ใช่เจ้าของช่อดอกไม้แล้วใครคะเป็นเจ้าของดอกไม้เนี่ยเออเราแอบถามได้ไหมเอ่ย
<laughs> ถามตรงขนาดนี้ เดี๋ยวหนูตอบใน inbox นะคะ
เออ
ทักมาถามได้ค่ะ
ตัวย่อได้ไหมตัวย่อหรือว่า
ไม่มียังไม่มีตัวย่อเดี๋ยว ถ้ามั่นใจหรือการันตีอะไรเมื่อไหร่ได้รู้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่ปิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่แต่ว่าเราก็อยากจะให้มันแน่ใจจริง
อืม
ๆ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างจะเปิดเผยเองค่ะ
ความมั่นใจมันจะมาตอนไหนปันปันว่าเออคือใช่นี่แหละคือคนนี้
นั่นสิ
ต้องใช้เวลานะคะ อย่างความแบบอย่างเรื่องอะไรแบบนี้หรือว่า เดี๋ยวนี้สื่อมันมาไวไปไวด้วยเนาะเราไม่ได้อยากจะเป็นคนที่เหมือนว่าเจอคนนู้นคนนี้เลิกคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นแล้วหนูไม่ได้เป็นคนที่โซเชียลจ๋าขนาดนั้นในเรื่องนี้ด้วยหนูก็จะมี
อืม
privacy ของตัวเองมากประมาณหนึ่งในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า confirm แล้วทุกอย่างโอเคผ่านไปได้ด้วยดีพ่อแม่ลงทุกอย่างลงตัวยังไง ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ทุกวันนี้พ่อแม่ปล่อยยังคะหรือยังห่วงอยู่
พ่อแม่ยังไงก็ต้องห่วงค่ะเพราะว่าหนูเป็นลูกสาวคนเล็กด้วยยังไงเขาต้องห่วงอยู่แล้วว่าหนูจะไปทำงานที่ไหนเจอใคร
เออ
ทำอะไรในวันๆเนี้ยเขารู้หมด วันนี้พ่อก็มาค่ะใช่
เอาเหรอเอาจริงเหรอยังพ่อยังตามอยู่
ไม่ได้ตามแต่หมายถึงว่าหนูก็บอกเขาว่าวันนี้มีงานที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าให้พ่อไปไหม
เออ
อืม
มาอยากมาเป็นกำลังใจให้เราเราก็บอกว่ามาเลยมาเลยถ้ายิ่งพ่อมาเราอยู่บนเวทีเราเห็นพ่ออยู่เราก็แบบอุ่นใจสบายใจแล้วมีคนมา support มีคนที่เรารักมากๆมา support
ส่วนใหญ่เขาห่วงเรื่องอะไรที่สุดประมาณช่วงนี้กับปันปัน
อ่า
หนูว่าจริงๆพ่อหนูค่อนข้างที่จะปล่อยมากแล้วก็แทบไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรแล้วค่ะเหมือนเขารู้ว่าเราสามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้ประมาณหนึ่งแล้วเราก็มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจ ชีวิตของเราแล้วเนี่ยค่ะเขาก็เป็นห่วงแบบห่างๆอย่างเงี้ยแต่จะไม่ได้มาจู้จี้ชีวิตเรา
ถามบ้างไหมฮะเรื่องคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถามค่ะถามแต่ว่าส่วนใหญ่คุณพ่อความเป็นพ่อเนาะผู้ชายอะเนาะเขาก็จะแบบไม่ได้ไปจี้อะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรเราจะบอกเขาปรึกษาเขาว่าเขาก็ยินดีที่จะรับฟังยินดีที่จะให้คำปรึกษากับเรา
การใครที่จะเข้ามาชีวิตปันต้องผ่านพ่อมันด้วยนะต้องผ่านด่านพ่อมาก่อนไหมฮะ
โอ้ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนคือถ้าเกิดว่าหนูจะจริงจังกับใครอะคนแรกที่เรียกว่าจะต้องไปเจอก็คือคุณพ่อถ้าพ่อไม่โอเคก็เรียกเลยว่ายาก
อ่ะก็ใช่ ใครจะผ่านมันต้องผ่านพ่อก่อนนะคะ
เราผ่านมาก่อน
ต้องผ่านจริงๆอันนี้จริงๆ
โอเค
โอเคขอบคุณ
ใช่โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ